โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับขวัญใจ Roblox
ขวัญใจ Roblox
วันนี้เรามาเล่น Free Fire กันนั่นเองครับ วันนี้จะมาทำ challenge ไต่ rank กันนั่นเอง เพราะว่าอะไรเนี่ย rank พอเราเข้ามาใช่ไหมท่านผู้ชมมัน re rank อ่ะ
รีแรงเฉย
แล้วประเด็นคือตอนแรกเราอยู่ rank เอ่อ rank แดงสี่ดาว
ใช่
ไปแต่ rank กับคนดูมา
อ่ะตบมือให้หน่อยทุกคนวันนี้ อีกคนนึงคืออะไรอ่ะ
งั้นไปกันเถอะ
มีคน อะไรอะมีคนเขาเรียกอะไรนะ เป็นอะไรนะ
วิญญาณ
วิญญาณเหรอมาครึ่งหนึ่งเหรอ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อ่ะแล้วเกิดเราเล่นอย่างนี้ไปเขามาไม่ทันก็เป็นไง ก็เป็นคนอื่นเนี่ยเหรอ
ใช่ก็สุ่มเอาไง
พยัคฆ์จุไรจุไรพี่น่าจะเทพนะดูชื่อแล้วอ่ะ
พยักนะนะ
พยัคฆ์จุไร
นี่นะครับ เราจะตามเพื่อนไปนะครับ เพราะเราจะเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน
ลุยกันเถอะเบอร์สองบอกเบอร์สอง
เย่ ถึงเวลาเลยแล้ว
อ๋อเบอร์สองบอกถึงเวลาลุยแล้ว
เบอร์สองก็คือจริง
ไม่ใช่เบอร์สี่บอก
เมื่อกี้ป๊าป๊าบอกเบอร์สองเออผมไม่ได้บอกว่าเบอร์สองก็บอกตัวเอง
เบอร์สองคือตัวเองนี่นา
เบอร์สอง
เบอร์สี่
เบอร์สี่อ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มั่วมากเลย
สู้สู้สู้ยังมีสไตล์
เอ้ยพอดีเน็ตแรงอะครับโทษที
อ้าว
ลงไหนดีบราซิเลียดีไหม
เอ่ออย่าเพิ่งดีกว่าเอาที่มันแบบได้แชมป์อะตาเดียวได้แชมป์ไปเลยอัดคลิปเดียว
ก็บราซิเลียไง
ไม่ใช่อัดคลิปเดียวอัดคลิปเดียวแล้วอัดอัดทีเดียว
บราซิเลียไง
บราซิเลียลงเยอะ
สามแยกปะ
ไหนสามแยกวะ
ทางทางแยก
เฮ้ยทางแยกของดีนะคนลงเยอะเปล่า
สามแยกครับสามแยก
มามาเร็วเร็วเร็ว
ทางแยก
เฮ้ย มันวงฟ้าน่ะ วงฟ้าคนจะเยอะ
ก็ไหนบอกอะสี่
วงฟ้าเหรอ
ค่ะ
อ้าว
อ้าวจริงเหรอ
ไม่เป็นไรลงมาแล้ว
หมา
ไม่ได้ดูใน
หมา
map
โอ้โห
หมา
เขาไม่ได้ดูใน map
หมา
ไม่เป็นไรเราลงก่อนเราลงก่อน
ตรงนี้คนเยอะ
เราลองกล่องเราลองกองเหรอเราลองกองเหรอ
เราลงถึงก่อน ลองกองลองกองหิวลองกอง
ลองกอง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 อยู่รวมกันไว้ใจบอกดิ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอยู่ในมา
มีแต่เนี้ย
เดี๋ยวแบกเอง ได้ปืนแล้ว
ไม่รู้แล้วเข้าบ้านก่อนนอนกันเลยอันดับแรกโอ้โห
เฮ้ยได้ skill เพิ่ม
ป่าได้ปืนอันนี้ด้วยลูกซองแรงอ่ะ
เฮ้ย แล้วจะยิงทำไม
เจอตัวตรงไหนแล้วบอกเจอตัวตรงไหนแล้วบอกนะ
ไม่
ไม่เจอปืนเลยค่ะตอนเนี้ย
จะให้เพื่อนโดน
แต่ยังช่วยไม่ได้นะ ไม่มีปืน ปืนหายหมาไหนบอกของดีเนี่ยวงฟ้าเนี่ย มีปืนไหม
มีกระบอกเดียวแต่ไม่ work เลยอะ
เฮ้ยฟาร์มาส
ปืนอะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยวงฟ้าอะไรเนี่ยไม่มี
ใจระวังนะตรงนั้นมีตัวเด้อ
แต่ว่าจะเจอ
มันอยู่บนเขากันอะเราวิ่งไปทางนั้นไม่ได้นะ เราต้อง
เฮ้ยมันตีอื่นมันยิงกันเองวายปลาร้านใครเอาไปรู้ใจปลาได้หนึ่งคิวแล้วปลาได้หนึ่งคิวแล้วปลาได้หนึ่งคิวแล้วมาใจกลับมา
โอ๊ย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 หมามาโดน
อยู่บนหลังอยู่บอยู่บน
หมามาขึ้นรถแล้ว
อยู่บน เอ่อ บ้านอยู่บนตั้งร้านเพื่อนล้ม ช่วยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ไปชุบเลยปะ
มีนั่งร้านด้วยเหรอ
มามาไปชุบเลยค่ะ
กำลังไป
เฮ้ยมีตัวมา
ไม่เป็นไรใจเข้ามาปามีลูกซองปงปงปงอะ
ช่วยด้วยนะพอดีใจไม่มีปืน ใกล้เลย มีแต่ปืนไกล
ได้ได้ มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ตัวเมื่อกี้มันขึ้นว่ามาใกล้
เฮ้ยนี่ไงมันอยู่ใกล้มากเลยนะใจ มันอยู่ตรงบ้านนู้น
บ้านบ้านบ้านรถรถบ้านอะ
เออ ใจมีระเบิดให้ป๋าป๋าป่ะ
ไม่มีมันจะมาแล้วบ้าบ้าเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ในบ้าน เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
บ้านไหนอะ
ในบ้านค่ะในบ้านมันลงมาแล้ว มันออกมาแล้ว
โอ๊ยหมามาโดนตัวไกลยิงอะ
อุ้ยใจลมตัวไกลช่วยด้วยมัน
ตัวบนหลักบนเขามันเนี่ย
มันตายแล้วว่ะโดนดีใจตาย
บนเขามันค้ำอยู่
ใจป้าไปชุบหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ชุบได้แต่ระวังนะ
เดี๋ยวก่อน
หลัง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 มีหลังมี ตรงที่ดีใจตายมีตัวหนึ่งตรงที่ใจตายมีอยู่ ตรงที่ใจตายมี เนี่ย
โอ้ยมันโคตรคมเลย
ก็มันจ่อหน้าป้าเลยอะ มาระวังหลัง
เอายังไม่ได้ชุบบอ
ค่ะ หลังมามามา
ชุบเร็วมาจะชุบก็ชุบก่อนเร็ว
โอ๊ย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 ล้มแล้วอืม
เฮ้ยป๋าไปที่อื่นนะ
ไปที่อื่นเลย เราไปหาชุบที่อื่นเลย ไปในวงเลย
มาชุบมาสองคนอะหรือเพื่อนลงมาที่อื่น
เฮ้อหมาไม่ได้ชุบใจ ชุบป้าคนเดียว
ไม่ ใจดูแบบบ้าไว้เดี๋ยวบ้าจะเล่นโชว์เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่เอามันจะไปชุบคนอะเห็นป่ะใจนั่นอะใช่ไหม
มันมีอีกตี้หนึ่งปะทะกันอยู่
มีหลายตีมาก
เพื่อนโดนอยู่เหรอ
ใช่เรียบร้อย เพื่อตาย ไอตัวที่ฆ่าป๊าป๊า
พี่ต้องไปจากตรงนี้ตรงนี้มีตัวนะ มันมีตัวลงอยู่ตอนแรก
ไอตัวที่ฆ่าป๊าป๊ามันขโมยไทก้อนป๊าป๊าแล้วไปยิงเพื่อน
พี่ต้องไปจากตรงเนี้ย เพราะเดี๋ยวมันจะมากันทางนี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชุบคนหนึ่งก่อนไปทางไหนดีทางนู้นแล้วกัน
สามร้อยยังชุบไม่ได้
สี่ร้อยอะถึงชุบได้อะ
ไปก่อนเลยพี่ต้องหนีไปจากตรงนี้ก่อน
เพื่อนเพื่อนบอกให้ชุบตรงนู้นเลยอะชุบแบบทั้งหมดเลยอะ
ไม่ได้เมื่อกี้มันมีคนวิ่งไป
ก็ไปเก็บเหรียญตรงนู้นตรงนู้นมีเหรียญเยอะอยู่
ต้องไปที่อื่นต้องไปที่อื่น
เหรียญพอเยอะอยู่ตรงนู้นอะนี่ไงเหรียญอะแต่ว่าโดดลงไปก็ไม่ได้หรอก
เออ
โดดลงไปก็ไม่มีพี่ไม่มีที่ชุบ
ต้องลุ้นให้ตรงนี้ไม่มีคนน่ะ
มีอยู่แล้วที่เนี่ย แต่ไม่รู้มันจะยิงกันไปหรือยัง
อืม มาไปสืบก่อน เพราะยังไงก็ต้องเข้าไปในนี้ ไปไป ไปชุบในนี้ ปาคิวเดอะแบ็กเดอะแบ็กก็คือปาคิวดีนะมาชุบพอดีอะ แอบดูก่อน
ไปเลย ยืนอยู่นิ่งตรงนี้โดนสอย แค่สังเกตของอะถ้าของยังมีอยู่คือยังไม่มีตัวลงแค่นั้นแหละ
เจอแล้ว
เนี่ยได้แล้วไปชุบได้ก่อนคนนึงไปชุบใจก่อนก็ได้ไป
เดี๋ยวชุบ เดี๋ยวชุบคนหนึ่งก่อน มันอยู่ลงไหนใจ ลงหนึ่ง
ลง
ซ้าย
ลงสอง
ลงแรกลงแรกลงแรก
ซ้ายซ้ายซ้าย
ลงแรก ชุบธรรมดานะ
I don't know where we are,
เออ
but I'll get us out of here, Kelly.
เดี๋ยวหาตังค์ ให้ชุบมา
I promise.
ใจลงมานี่ของมีพอมีอยู่นะ
มาแล้วค่อยชุบเพื่อน ชุบตามลำดับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนมีตัวลงอยู่นะของมันน้อยไป
ของน้อยน่ะ แต่มันน่าจะไปแล้ว
ใจลงตรงบ้านอะ
ใครบีบแต่
นั่นดิ
ได้ยินเสียงคนบีบแต่เมื่อกี้มาจากเครื่องประปาอะ
ใช่ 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 ใจมีคนบีบแต่
ใช่ไหม
งั้นงั้นฟาร์มของเสร็จแล้วไปทางนู้นเลย ของลงแล้ววิ่งไปทางเขาเลยก็ได้
กลัวปืนลั่นมากอะ
เฮ้ย ใจมีเหรียญเท่าไหร่
ศูนย์
เนี่ยข้างหน้ามีเหรียญอันหนึ่งแล้ว ชุบใครได้ก่อนบ้าง
พี่เก็บไปเลย ลูกยังมีศูนย์ พี่รวมไปก่อนเลย ไม่ต้องแยกกันเก็บให้ป๊าป๊าเก็บก็ได้ แล้วไปรวมกัน
เอามาเอาเอาเหรียญมาเอาเหรียญมา มาเหรียญ
มีใจอีกแค่สองร้อยชุบได้แล้ว ต้องรีบนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ต้องสามร้อยป่ะ
หกร้อย
ไม่หกร้อย
สามร้อยจะลดทำไมหนึ่งร้อยเฮ้ยแต่เมื่อเมื่อกี้ผีหลอกวิญญาณหลอนนะทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนบีบเตนจริงนะ แต่รถก็อยู่ตรงนี้อะแล้วก็ไม่มีคนขับรถด้วย ใช่ไหมป๊า
ใช่
ใจก็เคยเจอนะแบบอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงแต่
ถ้าวิ่งไปทางเนี้ยให้เร็วแล้วหาเหรียญนะมันจะมีที่ชุบอีกที่หนึ่งไอ้ตรงนู้นอะ
นั่นไงข้างหน้ามีเหรียญอะ ข้างหน้ามีเหรียญป๊าไปเก็บเลย
แล้วก็วิ่งไปทางนู้นเลยใจวิ่งไปทางบ้านตรงนู้นนะมันจะมีที่ชุบอยู่อีกที่หนึ่งไม่ใช่หรอที่ซื้ออะตู้ซื้ออะ
ปาใจแล้วไปชุบกับหมาเร็ว
ตรงนู้นก็มีอีก
เก็บเหรียญแล้วไปตรงนั้นนะสนามกอล์ฟว่ามันมีที่ชุบ
แป๊บหนึ่งนะขอเก็บไอ้นี่แป๊บนึง
ในบ้านในบ้าน
แต่ถ้าช้ากันอย่างเงี้ยไม่น่าจะทันแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรมันนี่นี่เองเฮ้ยได้เก้าร้อยแล้ว ชุบได้สองคนดิ
โหมันโดนวงบีบไปแล้ว ไม่ได้แล้ว โดนวงบีบไปแล้ว
ใจชุบที่วงเลย จบไปเนี่ยสองคนแป๊บเดียว ไม่มีใครมาเล่นเราแล้วตอนเนี้ยเชื่อป๊าป๊า
แต่เราอุตส่าห์เล่นเหรียญ
ใจใจไปเอารถมาคนนึงไปเอารถมาคนนึงเออ ถ้าจะนอนชุบตรงนั้นให้ใจใจไปเอารถ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่ก็ชุบไปตรงนั้นแล้วให้ลูกเอารถไปรอรับ พอ
เผื่อเจอ
ทำไม
เวลา
คน
ทำไมมีคนมาทิ้งยาตรงนี้ด้วยวะโคตรอันตรายเลย
กับดักหรือเปล่า
แต่ไม่ระเบิด ใจเร็วแล้วหนูลงลงมาไว้ด้วยเดี๋ยวลงมาเร็วสองคนเร็วกว่าไม่ใช่เหรอ
อย่าจอดรถให้ติดละกัน
แล้วลงทำไมอ่ะ
ขอของหน่อย
ลงแล้วชุบได้เหรอ
ป้าก็ขึ้นมาดิ
เฮ้ย ชุบในรถได้ด้วยเจ๋ง ไปเพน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 เฮ้ยมีสองคนนี่
อยู่บราซิเลียนะมาหาที่บราซิเลีย
บาซิเลีย
เฮ้ยตรงนี้มีตัวตัวหนึ่ง
เฮ้ยใจใจ มีตัวเปล่าวะเรน่าไม่มีเหรอไม่มีตาฝาด
หืม
มามารวมตัวกันที่บราซิเลียบราซิเลียมีหนึ่งตัว
บาซิเลียบายใจขึ้นไปจัดการ
ไม่เป็นไรถ้าเจอแล้วก็ชนมันเลย
นั่นเลย เดี๋ยวป้าเตรียมกระโดดลง
เฮ้ย รถเหิน
เก็บของอีก ไปลง เจอกันป้ามาคุ้ม
มีตัวซุ่มอยู่นะตัวหนึ่ง
ป้ามาคุ้มครองหมาม้าเออที่ใจข้างในมีนี่ด้วยไรเฟิลอะ
ใช้ขับรถไปจอดไว้ที่อื่นแล้วก็ออกมาได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีมากกว่า
จอดไว้เผื่อฉุกเฉินก่อนใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวมันจะมีมา มากกว่าหนึ่งที่
แล้วเพื่อนก็ขับรถต่ออีก
เป็นไรใจเราเน้นเราสามคนให้อยู่รอดปลอดภัยเถอะคนอื่นค่อยว่ากัน
เพื่อนไปเก็บของ
เฮ้ยเราอยู่ในวงเคอยู่ใจ ใจมีไรเฟิลด้วยเหรอ
อ้าว
โธ่
เพื่อนไปไปตรง airdrop และตรง airdrop มันมีคนอยู่ เพราะว่ามันมีคนไอ้นี่อยู่
ชุบเพื่อนได้นะป้า ชุบตรงไหนดี
ชุบในบัตรไง
เออ ชุบได้บัตรได้นี่เทพเลยอ่ะใจ
เฮ้ยไม่ได้แล้วบัตร เออเฮ้ยแบบมาเร็วเวลาจะหมดแล้ว
ได้ ซื้อแล้วชุบแล้ว
โอ้ยเวลาเหลือแค่อีกห้าวิอะเมื่อกี้
ป้ารู้ไง ก็เทพแหละบอกคำเดียว ยังมีบัตรซื้อได้อีกอ่ะใจ
ต้องซื้ออย่างอื่นสิจะซื้อทำไมอะ
เหลืออยู่สามร้อยซื้ออะไรอ่ะ
แต่ชุบคนไม่เละแต่ชุบคนได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะ เพราะเวลาหมดแล้ว
มันคือวงสุดท้ายเหรอ ที่เวลาจะหมด
คือมันเหมือนจะมีเวลาให้เราสักประมาณสิบถึงสิบห้าถึงสิบนาที
นี่ถ้าเรายุ้นอยู่วงสุดท้ายแล้วเราสร้างไอ้วอลเยอะๆใจแล้วกันอ่ะเราก็อยู่ในบ้านเราไม่ต้องไปทำอะไร นอน
นั่นดิ
มาใจป้าอื่นนะ ใจ
ขอขอดูหน่อย
มาดิ ใจป้าอีกแป๊บนึงลูก
เมื่อไหร่จะขึ้นชักโครกได้พี่เจอาบน้ำกันนะเอาอาบ
อืมอันนั้น
อาบน้ำไม่ได้อะ
ว้ายอ่านไม่ได้ป้าอื่นได้
ว้ายตกตกบ้านเฮ้ยเจอไทกอน เอาดีไหมอะ
แล้วแต่ชอบปะล่ะ ไม่ชอบบอกป้าเดี๋ยวป้าเอง
ชอบ
ชอบก็บล็อก
เฮ้ย มีตัวมาใจ
ไม่เอาดีกว่า
ตรงใจอ่ะ มีตัวมา
จะอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วอะป๊า
ให้มันขึ้นมา มันโดนไอ้นี่กับฟ้า
สองตัว
เป็นยังไงบ้างใจ
มันโดนกับดักระเบิดไปแล้วแล้วมันลงไป มันออกไป มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนบอกเข้า
โอปาลาด
มีตัวข้างนอก มีตัวข้างนอกมีตัวนึงมามาล้มมามาล้มในบ้าน
มีตัวไกลมีตัวไกลมีตัวไกล
ใจไปเช็คมามา
ชุบได้
ไปช่วยมามา
คุ้มกันไว้คนหนึ่งเดี๋ยวมันเข้ามา
ใจมาแล้ว
ใจชุบอยู่
ใจมาแล้ว
หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
ใจเร็ว อุ้ยแล้วมันตั้งไก่บอไหม
หายไปไหน ออกมา
มันอยู่ไหนวะ
ออกมา อยู่ข้างบนหรือเปล่า ออกมา
ไปไปไป
มามาเติมยาก่อน
มาขึ้นมา
ออกมา
สองหนึ่งไปก่อนมาเติมยาแป๊บ
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง มาแล้ว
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 มาแล้วเร็วตายตายตาย
อุ้ย
ตายวอกันตายวอกัน
ตาย
เก็บของก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรอื่น
โอ๊ย แล้วของในใจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไทเกอร์มาละเฮ้ยใจแบบว่าอยากใช้ไทก้อนมาไม่มีลูกกระสุนนะ
ได้ใช้ ข้างล่างมี ข้างล่างมี
หมามาไม่มีปืนใกล้อะ
นี่ไงเยอะแยะเลย
เนี่ยมาอยู่ MP ค่ะมาเอาเลย
ก็เมื่อกี้เก็บป่ะป๊าเก็บอยู่หมามาจะเก็บได้ไงอะ
ป๋าเก็บอะไรเนี่ยของป๋า
อะไรใจเป็นคนฆ่า
ไหนอะ ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีกล่องศพนี่ไงหมามา
ใจใจป๊าป๋ามีอย่างเงี้ยใจป๊าป๋ามีอย่างเงี้ยทำอะไรได้บ้างอะ
เปล่าเมื่อกี้ใจใจอยู่หมามาเลยหยิบไม่ได้
ฮะ
เนี่ยทำได้เลยปะเอ้า
ไม่ อันนั้นมันคือแท่นโดด
เอาเราไม่โดนโดนตรงไหนเนี่ยไอ้
ไม่คือถ้าสมมติว่าถ้าสมมติถ้าเราเข้าเข้าวงไม่ทันหรือเราจะหนีศัตรูเราก็สามารถใช้อันนี้ดิดหนีได้
ปาไว้ข้างล่างแล้วแต่ปาเราอยู่กลางวงมาเอาไง ซื้อซื้อระเบิดไปนี่ในพ่อหัวใจ
อะไรอะ เฮ้ยจะมีตัวม้าจะมีตัวม้า เห็นบ้านแดงๆอะ
ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบนแล้วหามุมแล้วให้มันขึ้นมาแล้วเราก็ยิง
มันมันยังไงวะมันยังไงวะ
ขึ้นมาข้างบนชั้นสาม
เดี๋ยวก่อนใจเดี๋ยวป๋าจะระเบิดใส่มัน
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ต้องแล้วปะไม่ต้องพาไม่ต้องพา
ดักรอมันตรงนี้ ให้มันเสียจังหวะขึ้นมาแล้วเราลุมยิงมัน
ไม่โดน เฮ้ยมันออกไปแล้วมันออกมาไม่ก็เข้ามา
ไม่เป็นไรใจขึ้นมาดีกว่าใจขึ้นมาดีกว่า
ขึ้นมาตั้งรับตรงนี้ไป
มันเคลี้ยงระเบิดถึงว่าถ้าเพื่อนหนึ่งแล้วป้าปิดอันหนึ่งก่อน ปิดละอันหนึ่ง
ทุกคนหลบอยู่ตรงนี้ มันจะได้เปรียบกว่า
ก็หมอม้าบอกให้มาตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
จะมาแล้วจะมาแล้วนิ่งๆ
ให้มันเข้ามา
เงียบเงียบๆแล้วเพื่อนตายอีกแล้วป๊า
กวนปาระเบิดมาก่อนนะ
ไม่ถ้าปาระเบิดอะมันโดนตรงนั้น
ป๊า
แต่ถ้าอยู่ในห้องมันไม่โดน อยู่ในห้องอะมันปาเข้ามาไม่ได้
ใจแบบว่ามีโดนป้าปล่อยโดนได้ปะ
ระเบิดเหรอ
ปล่อยโดน
ใจตั้งรับมันตรงเนี้ย อยู่ตรงหน้าตรงข้างในประตูอะ
ป้าปล่อยโดนแล้วเห็นใครอะ ไม่เห็นใครเลยใจว่าป้าโยนระเบิดแบบตั้งเวลาไปได้ปะ
อู้จะปาทำไมให้เปลือง
เดี๋ยวว่าป้าปล่อย
เรายังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหน
ไม่เป็นไร มันตั้งรับอยู่กับข้างล่าง มันยิงกับข้างล่างอยู่ เราอยู่ตรงนี้แหละ ชั้นสามแล้วอยู่นิ่งๆ
นี่นะครับ
แล้วให้มันเข้ามา
ตาแรกเราก็ได้ที่หนึ่งกันเลยหรือเปล่าครับเด็กๆ
สามสามสามหรือยังไงสามสองสองเฮ้ยจะมา
อุ๊ย
มาแล้ว มาแล้ว
ให้ร้านป้า
ระวังมันมาระวังมันมา
ให้ร้านป้า
ไปอย่ามัวแต่เก็บของดิ
มีกระสุนแดงวะ
ระเบิด
ลบลบลบ
ใจหลบเข้ามาข้างใน มีกระสุนแดงอะกระสุนแดงหมาหมาหมด
ไม่มีค่ะ
กระสุนแดงป้าหมดเหมือนกันว่ะ
ที่ศพมีป่ะ
ลองลองดูลองดู
โหแม่งไม่มีกระสุนแดงเลยว่ะ ไม่มีว่ะ
จะยิงทำไมลบระเบิด
มา มาเอากระสุนแดงที่ป้า แต่มีไม่เยอะนะ เนี่ยห้องเนี้ยอยู่ห้องเนี้ยอยู่คนละห้องอันดีแล้วถูกต้องแล้ว
มาแล้ว ล้มล้มล้มซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้โหใจได้คิวเดียวแล้วมันป้าไม่ได้บ้างอ่ะ
ไม่มีกระสุนแดงเลยเว้ย
นี่ต้องเล่นลูกซองแล้ว
ไม่เป็นไรพอแล้วแค่สี่สิบนัดก็ได้
ใจใจลูกศูนย์แดงเอ้ยลูกศูนย์ซองเผื่อหน่อยดิ
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอยู่ใต้เราหลบระเบิด
จะมาแล้ว ระเบิดระเบิด โอ้โหระเบิดอะไรเนี่ย
ใจต้องปิดอันนั้นไว้ไง ใจต้องปิดอันนั้นไว้ใจต้องปิดอันนั้นไว้
ใจอย่าออกไปใจ ใจอยู่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยแหละใจอยู่มุมนี้แหละ
ใจปิดอันนั้นไว้ที่ป๊าป๊าบอกอ่ะ เออ โอ้โห ไม่ปิดก็ตายดิ
อิดป๊าป๊าปิดอีกฝั่งนึงดิ
สามสองนะสามสองนะ
หมดแล้ว แต่เราต้องโดดหรือเปล่าวะ
ไม่โดดไม่โดด เราอยู่ในวงเราต้องค่อยๆลงลงบันไดไป
จะไปก็ไปนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปาปาระเบิดให้มันเองสายมีเยอะ
ป๊าระเบิดมันอยู่ข้างบน
ถ้าหมามาบอกให้ตามมาแล้วตามมานะเพราะเราอยู่ในวง ออกมาแล้วกระโดดลงหน้าต่างชั้นสองนะ
ค่ะ
โอเคป่ะ
ค่ะ
ไป
เฮ้ยสามหนึ่ง
เฮ้ยสามหนึ่งเองสบาย
ออกมาออกมาออกมา
โอ้ยมันอยู่ไกล มันอยู่ไกล
อุ้ยมันอยู่บ้านหลังนู้น
ใจเย็นเลยใจเย็นเลยสี่หนึ่งสี่หนึ่งไอ้ย
ใจเย็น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 
ไหนไหน
สามหนึ่ง
อยู่หลังคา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 ระวัง
ไหนไหน
โอ้ยหลังคาสบายดิ
มันยิงหัว อย่าออกไปเลยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตั้งไอวอลไว้
เราได้เปรียบ
ให้มันกระโดดลงมา มันจะเจาะไอวอลใจ
ว้ายยิงไม่ได้ใจมายืนเต้นกันแล้วเต้นก่อนจะได้ที่หนึ่งแล้ว
ตั้งไอวอลไว้
ไม่ต้องเต้น
ตั้งไอวอลตั้งไอวอล
เต้นมาหนึ่งเต้นนั้นหนึ่งหนึ่งสองสามโยยังไงวันนี้ฉันก็ได้ที่หนึ่งตั้งแต่ตาแรกโอ้ยหลบเฮ้ยใจหมูบ้าอุ้ย
อุ้ยหมามาล้ม
ใจอยู่ไหน
ข้างนอก เอ้ยข้างใน
ใจต้องมาชุบคนหนึ่ง
ใจไปใจหมามาชุบใจใจ
คนเดียวคนเดียว
ใจตั้งไว้ใจตั้งไว้หมาชุบอยู่
อยู่อยู่ไหนมันอยู่มันอยู่ข้างล่างแล้ว
บ้าเอ้ยกำลังเต้นอยู่
มันอยู่ข้างล่างแล้ว เราต้องบุก
มาขอจัดการเอง
ใจใจมาเข้าเข้าไปเข้าไป เข้าไปหมามาล่อมาแล้วตัวหนึ่งพี่เข้าลูกเข้าแล้ว
เฮ้ย ใจเร็ว แม่งป๋าเปลี่ยนปืนผิด ใจใจใจชุบได้เปล่า
ไปแล้วมันไปแล้ว โอเค
เย้ป๋าน่าจะสังหารมันได้ป๋าเปลี่ยนปืนผิดป๋าเปลี่ยนปืนผิด
สีได้เก่ง
แต่ทุกคนต้องยอมรับนะว่าคนที่ชุบทุกคนเข้ามาคือป๋าคิวเดี๋ยวมาอีกแล้วของแท้
โอ้ยแค่นี้เราก็จะ The แบก
เรือแบกที่สุดของทุกตาโหวตแปดสิบบตา
โหวตแปดสิบเจ็ด
โอ้โห ตาแรกเราก็แชมป์เล
นี่คือแผนการเล่นที่ดีเห็นไหม
ย
ไม่แล้วแล้วประเด็นคือตอนแรกดีนะที่ใจได้ลูกซอง
สุดยอด
ลูกซองยาว เอ่อ
จริง ๆ มันควรจะตายที่ป๊าป๊า
ตอนแรกอะหมาม้าออกไปตัว
เพราะมันวิ่งหาป๊าป๊าแต่ป๊าป๊า
คือหมาม้าเป็นตัวล่อแล้วหมาม้าบอกว่าให้ไปเลย
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนปืนผิด แล้วเมื่อกี้หมามาตายยังยังไม่ตายฮะ
ยังไม่ไปให้ยังไม่ตาย
ตายแล้ว เอายังไม่ตายแต่ว่าล้ม
คือหมาม้าล่อเพื่อยิงมัน
โอ้โหแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าแบบถ้าใจใจพลาดคือจบเลยดิ
ใช่
แล้วหมาม้าก็บอกว่าให้ไป
แต่เก่งนะตัวนั้นน่ะ
แต่ป๋าพลาดนะ เพราะว่าป๋าไอ้นี่เหมือนกัน
มันใช้เป็นมันใช้เป็นปืน MP40
อืมเสียดายมากเสียดายมากที่ป๊าป๋าไม่ได้เป็นคนฆ่า แต่ว่าทุกคนเห็นหรือยังว่าป๊านี่แหละคือแบบของแท้วู้ฮู้
แล้วแล้วแล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะคือแบบว่ามันเก่งมากเลยนะ
เอาไงบูย่าแล้วจะอีกตาหนึ่งไหมโอเค โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็
ขอจบเรื่องนี้
ก็จบเพียงนี้เพราะว่าได้ที่หนึ่งแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งไม่ได้ที่หนึ่ง
ที ทีทีละคำทีละคำ
นี่ตาแรกเลยนะจ๊ะบอกให้นะเด็กๆ
ทีทีละคำ และ
วัน
นี้
ก็
ขอ
ลา
ไป
ก่อน
นะ
จ๊ะ
ไว้
โอ ไว้เจอ
กัน
ใหม่
นะ
กุ๊กกูโอเค
คนละคำไม่ใช่เหรอ
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Kwanjai roblox นี่นะทุกคน ตาแรกก็ Booyah เลย ไม่เล่นตาสองหรอก เดี๋ยวไม่ Booyah โว้โย สวัสดีวันนี้ก็กลับกันแล้ว bye bye นะจ๊ะทุกคนเย้ฮ่าฮ่าบ๊ายบาย